ทักทายนะครับ FC ที่น่ารักทุกท่าน นะในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีกุม มีใครลัคนาราศีกุมบ้างนะดวงชะตาในเดือน กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะ เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาราศีของคุณอยู่ ได้องค์เกณฑ์ณรักเกณฑ์ดาวศุกร์ไปอยู่ลอยเด่นเป็นมหาอุดในเรือนการเงิน เล็งไปยังดาวเกตนะครับที่ส่งผลดีทั้งคู่ ดาวพฤหัสยังทำหน้าที่ของมันในตำแหน่งปทุมเกณฑ์ นะครับเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมสินแสหมิงขอพยากรณ์ว่าชาวลัคนาราศีกุม คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของงาน นะครับฟังให้ชัดๆนะคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของงานใครที่ติดต่องานประสานงานสมัครงานอยู่จะได้งาน 1-5 เป็นช่วงจังหวะที่ดีมีความสำเร็จ หน้าที่การงานขยับไปในทางที่ดีแม้จะทำอะไรแบบเร่งๆรีบๆแต่ก็ดูเหมือนกับว่ามีอะไรคอย support คุณตลอด 6-10 เป็นช่วงที่คุณมีความปลอดโปร่งสบายใจ happy สดใส 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นความรัก happy ดี มีความสุขกับความรัก 11 จนถึง 15 16 ถึง 20 ความรัก happy สดใสมีความสบายใจปลอดโปร่งใจและมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆจากคนรักคู่ครอง21 จนถึง 25 การงานความรักยังดีต่อเนื่องและก็เป็นอะไรที่คุณเองนั้นมีความรู้สึกถึงความอบอุ่นมีความสบายใจคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามให้โชคให้ลาภ26 27 28 ก็ดีอย่างต่อเนื่อง ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นดูเหมือนกับว่าดาวศุกร์ที่ทำหน้าที่ของมันในตำแหน่งมหาอุดนั้นนำเงินนำทองมาให้ชาวลัคนาราศีกุม เงินพิเศษ เงินที่ได้นอกเหนือจากสิ่งที่เราเคยได้เป็นอะไรที่ happy ถูกใจคุณอย่างมากเลย มีโอกาสที่จะได้เงินจากคนรักคู่ครองด้วยแต่คนรักคู่ครองอาจจะมีการเดินทางเพราะงานด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ นะดาวหลายๆดวงมีองศาที่สัมพันธ์กันในทิศทางที่เอื้อประโยชน์ให้กับคุณผมขอพยากรณ์ว่าเป็นเดือนที่คุณจะทำอะไรสำเร็จหลายหลายอย่างแล้วก็มีความ happy มีความปลอดโปร่งอย่างมาก ชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวศุกร์ที่ไปเล็งกับดาวเกตนั้น นะครับหาเวลาไปมูไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆเดี๋ยวจะมีอะไรที่ได้มาแบบไม่คาดฝันเป็นความโชคดีเช่นเงินที่เราไม่คิดว่าจะได้ งานที่เราไม่คิดว่าจะได้เอาได้ขึ้นมาเฉยๆนะครับและนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกุมภ์กับชะตาชีวิตในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ขอบคุณที่ติดตามดูดวงD by TV by Today ในทุกๆช่องทางและก็โซเชียลมีเดียของซินแสหมิงในทุกๆช่องทาง ขอให้คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ